สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับทุกคนทราบไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยทุก 1 ชั่วโมงจะมีคนเสียชีวิตประมาณ 8 คนจากโรคหัวใจและหลอดเลือดนั่นหมายความว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตประมาณ 70,000 คนครับส่วนในข้อมูลของต่างประเทศก็ไปในทางเดียวกัน ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกพบว่าทุกๆ ปีครับจะมีคนเสียชีวิตประมาณ 20 ล้านคนจากโรคหัวใจและหลอดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโลกและที่สำคัญ 80% เนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นกันครับเป็นข่าวร้ายเป็นข่าวที่น่าตกใจและเสียใจอย่างมากครับของการจากไปของคุณอาไพโรจน์ สังวริบุตรพระเอกในตำนานยุค 80 นะครับวงการบันเทิงไทยเนี่ยต้องสูญเสียบุคคลสำคัญไปอีกแล้วครับเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2568 คุณไพโรจน์ สังวริบุตรหรือคุณอาไพโรจน์หรือคุณเอ๋ครับพระเอกขวัญใจยุค 80 แล้วก็ผู้กำกับผู้มากฝีมือเสียชีวิตด้วยวัย 72 ปี ด้วยสาเหตุภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันที่เกิดจากโรคหัวใจกำเริบครับก่อนอื่นเลยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอาไพโรจน์และก็แฟนคลับทุกท่านด้วยครับซึ่งข้อมูลและก็อาการของโรคหัวใจโดยเฉพาะหัวใจขาดเลือดถ้าเป็นแล้วเนี่ยมีโรคอะไรที่เป็นแล้วเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคนี้เพิ่มขึ้นครับและที่สำคัญเลยเนี่ยอาการแบบไหนที่บอกว่าเป็นแล้วเนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านครับเดี๋ยวขอลำดับเหตุการณ์ของคุณอาไพโรจน์ก่อนเริ่มต้นเนี่ยคุณอาไปทานอาหารครับวันที่ 2 มิถุนายนเดินทางไปกับเพื่อนครับไปที่ตัวเมืองนครราชสีมา แล้วก็หลังจากการทานอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันครับเวลาประมาณ 1:10 น.ไปที่โรงแรมครับโดยที่โรงแรมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 แล้วก็เวลาประมาณ 3 นาฬิกาคุณอาไพโรจน์เนี่ยเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกหมดสติจากภาวะที่โรคหัวใจกำเริบทีมงานที่อยู่ด้วยกันและก็เจ้าหน้าที่โรงแรมเนี่ยรีบโทรแจ้งรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยเดินทางมาถึงที่โรงแรมครับพบว่าไม่มีชีพจรครับจึงได้ทำการปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยทันทีครับเมื่อถึงโรงพยาบาลรีบนำตัวเข้าห้อง CCU ก็คือว่าเป็นโรคศูนย์หัวใจและหลอดเลือดครับโดยใช้อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจเร่งที่จะช่วยชีวิตแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดความสามารถแล้วก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอาอีกครั้งหนึ่งด้วยครับจากข้อสันนิษฐานว่าคุณอาไพโรจน์เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเป็นผลมาจากโรคหัวใจกำเริบจนนำไปสู่ภาวะช็อกหมดสติในช่วงเวลาตี 3โรคหัวใจเนี่ยคุณอาไพโรจน์เนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบครับที่ต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดบายพาสหัวใจมาก่อนหน้านี้เมื่อหลายสิบปีก่อนครับซึ่งข้อมูลนี้อยู่ในหนังสือที่คุณอาเขียนไว้ครับที่ชื่อว่าสุขภาพดีอยู่ที่ดวงจันทร์จากประวัติครับพบว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงและก็ไขมันในเลือดสูงครับแต่รายละเอียดปลีกย่อยต้องฟังคำแถลงการจากครอบครัวอีกทีหนึ่งครับต่อมาที่เราต้องรู้เลยนะครับว่า 7 อาการของสัญญาณเตือนของโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยมีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับความรู้สึกเนี่ยไม่ใช่เจ็บแป๊บๆครับต้องเจ็บแน่นๆเหมือนมีอะไรเนี่ยมาทับหน้าอกครับหนักแบบ 10-20 กิโลเลยหรือจะมีความรู้สึกเหมือนมีเชือกครับหรือว่ามีเข็มขัดมารัดที่บริเวณหน้าอกข้อที่ 2 ตำแหน่งมักอยู่ตรงกลางหน้าอกครับที่สำคัญเลยเนี่ยหากมีอาการปวดร้าวไปที่ตำแหน่งฝั่งซ้ายเนี่ยต้องระวังเลยครับเช่น มีการปวดกรามซ้าย มีการปวดท้องแขนด้านซ้ายครับมีการปวดไหล่ซ้าย หรือว่ามีการปวดสะบักข้างซ้ายเนี่ยอันนี้ต้องระวังให้มากเลย ข้อที่ 3 ระยะเวลาในการปวดจะไม่ใช่ปวดแป๊บๆครับจะปวดแน่นๆ นานมากกว่า 5 นาที แล้วก็อาการเนี่ยจะไม่ดีขึ้นเมื่อเปลี่ยนท่าทางหรือรับประทานยาลดกรดครับข้อที่ 4 มีปัจจัยกระตุ้นเกิดขึ้นเนี่ยเจ็บหน้าอกเนี่ยตอนที่ออกกำลังกาย มีความเครียด หรือว่ามีการรับประทานอาหารมื้อที่หนักๆครับข้อที่ 5 มีอาการเหงื่อออกจะเป็นลมและก็หน้าซีดครับข้อที่ 6 มีอาการใจสั่นและก็หอบเหนื่อย และข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 มีอาการจุกบริเวณคอหอย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการจุกบริเวณใต้ลิ้นปี่ก็ได้ครับคือถ้ามีอาการที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยถ้าทำอะไรอยู่เนี่ยให้นั่งครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้นอนราบเลย เพราะว่ามีโอกาสที่จะวูบเป็นลมหมดสติ แล้วก็ศีรษะฟาดพื้นได้ครับส่วนอาการที่ผมบอกไปเนี่ยจะแตกต่างกับภาวะที่เป็นกรดไหลย้อน ถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการแสบร้อนหน้าอกที่จะเรียกว่า heartburn รู้สึกว่ามีรสขมในปาก อาการดีขึ้นเมื่อรับประทานยาลดกรดครับส่วนอาการอื่นที่พบร่วมของโรคหัวใจขาดเลือดครับเช่น มีหายใจลำบากอยู่เฉยๆก็หายใจเร็วหายใจเหนื่อยขึ้นมาเลยครับมีคลื่นไส้อาเจียน มีอาการวิงเวียนจะเป็นลม เนื่องจากการที่หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงไม่พอครับแล้วก็ที่สำคัญครับอันนี้ต้องรู้เลยครับอาการโรคหัวใจขาดเลือดในคนสูงอายุเนี่ยอาการมักจะไม่ตรงไปตรงมาครับเช่น มีอาการจุกแน่นใต้ลิ้นปี่คล้ายอาหารไม่ย่อยครับแต่มีอาการอื่นร่วมด้วยเช่น อาจจะมีเหนื่อยง่ายผิดปกติ แม้แต่ทำกิจกรรมเบาๆเช่นเดินไปนิดนึงแล้วเนี่ยโอ้โหมีอาการจุกแน่นมากเลยนอนราบไม่ได้ต้องใช้หมอนหนุนหลายใบมีอาการซึมลงอาการเหล่านี้เป็นภาวะฉุกเฉินครับที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลโดยทันทีโดยเฉพาะคนสูงอายุเพราะว่าการรับรู้ความรู้สึกเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปครับโดยแบบนี้ไม่ต้องรอครับให้กด 1669 เรียกรถพยาบาลฉุกเฉินทันที ขั้นตอนต่อมาครับจะเป็นการประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจเนี่ยสามารถทำได้ตัวเองครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวลองทำไปด้วยกันนะครับจะเป็นการประเมินโรคหัวใจในแบบของ Thai CV risk score ครับที่ทำโดยโรงพยาบาลรามาธิบดี เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับโดยข้อมูลตรงนี้ครับจะเป็นการประเมินคร่าวๆว่าภายใน 10 ปีเนี่ยเราจะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจกี่เปอร์เซ็นต์หากว่ามีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่า 20% ขึ้นไปครับอันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงอันนี้ต้องได้รับการกินยาครับต้องการรักษาแบบจริงจังเลยนะโดยข้อมูลเนี่ยจะมีให้กรอกแบบที่ไม่ใช้ผลเลือดครับหรือว่าใช้ผลเลือดก็จะได้ผลดีขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวลองเรามาดูข้อมูลด้วยกันเลยครับอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยให้กรอกอายุครับแล้วก็มีเพศเนาะถ้าคลิกไปแล้วเนี่ยก็เป็นเพศชายเพศหญิงนะครับมีการสูบบุหรี่อยู่หรือเปล่านะมีโรคเบาหวานไหมนะครับความดันโลหิตตัวบนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับก็ให้กรอกไปเลยนะครับแล้วก็จะใช้ผลเลือดหรือไม่ใช้ผลเลือดก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะขอไม่ใช้ผลเลือดก่อนแล้วกันนะครับตีซะอายุตีสัก55 ปีนะครับเป็นผู้ชายและกันสูบบุหรี่ด้วยเป็นเบาหวานด้วยนะครับความดันสัก150ตัวบนนะไม่ใช้ผลเลือดเนี่ยเราก็ต้องมีการวัดรอบเอวครับโดยวัดเป็นนิ้วนะตีสัก38นิ้วนะครับส่วนสูง170ปุ๊บแล้วก็จะมีการคำนวณขึ้นมาครับเห็นไหมครับการคำนวณจะพบว่ามี ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจเนี่ยภายใน 10 ปีมากกว่า 30% ครับถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากอันนี้ต้องไปหาหมอนะต้องไปกินยาเลยครับแต่ไม่ใช่กินยาอย่างเดียวนะครับก็ต้องทำอย่างอื่นด้วยนะการออกกำลังกายการเลิกสูบบุหรี่ครับคนที่สูบบุหรี่ด้วยเนาะการควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีครับเดี๋ยวลองดูอีกสักอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะกลับไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ลองเป็นเพศหญิงมั่งนะครับไม่สูบบุหรี่ไม่เป็นเบาหวานนะครับความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติ65นะครับแล้วก็ใช้ผลเลือดด้วยมีคอเลสเตอรอลรวมนะครับถ้าใส่ผลคอเลสเตอรอลแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใส่รอบเอวครับตีซะ230นะครับแล้วก็ลองคำนวณดูเห็นไหมครับอันนี้อยู่ในความเสี่ยงปานกลางนะครับต่ำกว่า 20% ก็ให้ควบคุมแล้วก็ติดตามผลเลือดไประยะระยะดูและอันนี้นะครับหมายเหตุที่สำคัญที่ต้องรู้นะครับเป็นการประเมินต่อการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตจากโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันหรือโรคเส้นเลือดสมองตีบในระยะเวลา 10 ปีข้างหน้านะครับและที่สำคัญครับการประเมินหรือโปรแกรมนี้ไม่สามารถใช้แทนการตัดสินใจของแพทย์ได้การตรวจรักษาเพิ่มเติมหรือการให้ยารักษาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์และการปรึกษาระหว่างการของตัวท่านนะครับกับแพทย์อันนี้เป็นข้อสังเกตครับคนที่มีความเสี่ยงมากกว่า 20% เนี่ยมักมีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าเท่ากับ 3 ข้อขึ้นไปครับเช่นสูบบุหรี่เบาหวานแล้วก็มีความดันโลหิตสูงครับแล้วก็โปรแกรมนี้เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะครับยังไงก็ตามแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่มั่นใจเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรึกษากับแพทย์ที่รักษาประจำจะได้ผลที่แม่นยำมากกว่านี้ครับโดยกลไกการเกิดภาวะหัวใจขาดเลือดเนี่ยเดี๋ยวจะขอพูดสั้นๆนิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพเกิดจากกระบวนการเสื่อมสภาพของหลอดเลือดครับที่เรียกว่าหลอดเลือดแดงแข็งตัวซึ่งเริ่มต้นมาจากมีความเสียหายของหลอดเลือดแดงครับเช่นมีความดันโลหิตสูงมีเบาหวานมีความเครียดมีการสูบบุหรี่มีความเสื่อมของอายุจนท้ายที่สุดจะมีปฏิกิริยารวมกันและกลายเป็นที่เรียกว่าคราบพลาคเนี่ยอยู่ที่หลอดเลือดแดงซึ่งคราบพลาคตรงนี้ครับอาจจะมีบางส่วนที่ไม่เสถียรมีแกนไขมันและก็เปลือกบางครับเมื่อแตะออกแล้วเนี่ยจะทำให้เกล็ดเลือดมาเกาะกันและก็เกิดลิ่มเลือดไปอุดตันที่หลอดเลือดทันทีครับส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยลดลงโดยทันทีแล้วจะมีปัจจัยหรือว่าโรคอะไรบ้างที่เราจะพอดูแลตัวเองได้บ้างครับปัจจัยแรกคือเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ครับก็คือว่าข้อแรกอายุและเพศเราพบว่าอายุเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น2เท่าครับทุกๆ10ปีหลังอายุ55ปีขึ้นไปเนื่องจากว่าความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยลดลงครับอันต่อมาคือเพศผู้ชายเนี่ยอายุมากกว่า45ปีผู้หญิงคืออายุมากกว่า55ปีครับหลังหมดประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงเกิดโรคหัวใจน้อยกว่าผู้ชายครับเพราะว่าอิทธิพลจากฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงนี่แหละจะช่วยป้องกันภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวครับข้อต่อมาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคือพันธุกรรมการที่มีครอบครัวเป็นโรคหัวใจเนี่ยแบบอายุน้อยๆครับเช่นผู้ชายเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยกว่า55ปีหรือผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยกว่า65ปีครับเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจประมาณ 2-3 เท่าครับถ้าคนในครอบครัวเป็นอีกกรณีหนึ่งคือมีระดับไขมันในเลือดสูงมากแล้วก็พอไปตรวจดูแล้วเนี่ยพ่อก็สูงแม่ก็สูงพี่น้องก็สูงเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับก็คือมีการกลายพันธุ์ของยีนบางตัวส่งผลทำให้คนกลุ่มนี้ครับคอเลสเตอรอลเวลามาตรวจเนี่ยโอ้โหก็จะสูงมากเลยทั้งที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุมอาหารดีมาตลอด แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยก็ไม่ได้อ้วนเกินเกณฑ์ แต่เวลาเจาะเลือดเนี่ยทั้งครอบครัวเลยครับคอเลสเตอรอลเนี่ยเกือบ 300 ครับ ค่าปกติต้องไม่เกิน 200 หรือว่าแล้วก็มีการตรวจค่า LDL คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันชนิดที่ไม่ดี คนกลุ่มนี้ก็จะสูงมากบางคนเนี่ยค่าปกติเนี่ยต้องไม่เกิน 100 คนกลุ่มนี้ก็จะสูงถึงระดับแบบเกือบ 200 เลยครับ ซึ่งภาวะนี้เราเรียกว่า FH ครับ ก็คือว่า Familial Hypercholesterolemia จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจขาดเลือดตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยเทียบกับคนทั่วไปเนี่ยประมาณ 2-3 เท่า แล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วคนกลุ่มนี้นอกจากการออกกำลังกายแล้วคุมอาหารแล้วเนี่ยการกินยากลุ่ม statin ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน และเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีภาวะนี้จริงๆก็บอกยากครับ เพราะว่าอาการกลุ่มของโรคไขมันในหลอดเลือดเนี่ยมักจะไม่มีอาการต้องทำการตรวจเลือดครับถึงจะรู้ หรือว่าหากใครมีครอบครัวเป็นโรคหัวใจ หรือว่าหลอดเลือดสมองตั้งแต่อายุน้อยๆครับหรือว่าบางคนเนี่ยนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลย อันนี้เป็นข้อบ่งชี้ที่คนในครอบครัวทุกคนเนี่ยต้องตรวจแบบละเอียดครับ เมื่อกี้เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับ ต่อไปเนี่ยเป็นปัจจัยที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ หรือว่าเราพอที่จะดูแลตัวเองได้ ข้อแรกเนี่ยเราเรียกว่าภาวะ dyslipidemia หรือว่าโรคไขมันในหลอดเลือดสูงครับ โดยเราพบว่าข้อที่ 1 คนที่มีระดับ LDL คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันชนิดไม่ดีเนี่ยสูงเกิน 160 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยมีส่วนสำคัญครับทำให้เกิดการสะสมของคราบพลัคในผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นกลไกหลักของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ข้อต่อมาข้อที่ 2 ครับ เราพบว่าหากคนที่มีค่า HDL คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันชนิดที่ดีเนี่ยในผู้ชายต่ำกว่า 40 และในผู้หญิงต่ำกว่า 50 ซึ่งไขมันดีตัวนี้จะเป็นตัวช่วยขนส่งคอเลสเตอรอลออกจากผนังหลอดเลือดไปตับเพื่อทำลายทิ้ง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีระดับ HDL ต่ำเนี่ยจะเพิ่มการสะสมของคราบพลัคครับ ซึ่งค่า HDL เนี่ยเราเพิ่มได้โดยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็การกินอาหารที่มีประโยชน์ครับ เช่น กินอะโวคาโด กินไขมันชนิดที่ดีครับ เช่นพวก olive oil น้ำมันตับปลา หรือว่าการกินพวกถั่ว พวกนี้ก็จะพอช่วยได้ แต่ว่าการเพิ่มหลักๆเนี่ยคือการออกกำลังกายเป็นหลัก ข้อที่ 3 ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด คือค่าปกติเนี่ยต้องไม่เกิน 150 ครับ แต่หากเกิน 150 เนี่ย อันนี้ก็จะมีเพิ่มความหนืดของหลอดเลือด และก็ส่งเสริมการอักเสบในผนังหลอดเลือดหัวใจได้ทำให้มีการสะสมของคราบพลัคได้ครับ ส่วนระดับไตรกลีเซอไรด์ที่สูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นปัจจัยเสี่ยงร่วมครับ ตัวหลักๆ คือ LDL คอเลสเตอรอลซึ่งไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตครับไม่ว่าจะเป็นพวกข้าว ขนมปัง เบเกอรี่ แอลกอฮอล์ครับ โดยเฉพาะเบียร์ แล้วก็อาหารที่มีรสหวานครับ ขนมหวาน น้ำอัดลม ชาที่มีรสหวาน รวมถึงผลไม้ที่มีรสหวานด้วย ข้อต่อมาครับ คือความดันโลหิตสูง ยิ่งความดันโลหิตสูงมาก ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้เช่นกันครับ โดยความดันโลหิตปกติเนี่ยเราไม่อยากจะให้ตัวบนนะครับเกิน 140 ก็คือแรงบีบของหัวใจ หรือตัวล่างเนี่ยเป็นแรงคลายของหัวใจเกิน 90 มิลลิเมตรประหลอด ตัวใดตัวหนึ่งสูงเกินเกณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับความดันโลหิตไว้แล้วเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยไปดูกันได้ครับ ซึ่งความดันโลหิตที่สูงเนี่ยครับจะทำให้เกิดแรงเฉือนจะไปทำลายเยื่อบุหลอดเลือด และก็จะเพิ่มการอักเสบและการหดตัวของหลอดเลือด ซึ่งในภาวะความดันโลหิตสูงจะเพิ่มแรงเฉือนมากขึ้นทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยได้รับความเสียหายมากขึ้นครับส่งผลทำให้เกิดความเสียหายของเยื่อบุหลอดเลือดจะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการอักเสบและการสะสมของคราบพลัคข้อต่อมาคือเบาหวานครับพบว่าคนที่มีระดับน้ำตาลสะสมที่เรียกว่า HbA1c ครับมากกว่า 7% เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเนื่องจากภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงแบบเรื้อรังเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการที่ส่งผลต่อผนังหลอดเลือดอย่างมากครับโดยเฉพาะมีการทำลายคอลลาเจนที่บริเวณผนังหลอดเลือดซึ่งคอลลาเจนพวกนี้ครับจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงและก็ยืดหยุ่นครับเมื่อคอลลาเจนถูกทำลายไปแล้วเนี่ยผนังหลอดเลือดจะอ่อนแอลงครับและก็เสี่ยงต่อการแตกหรือว่ามีการแข็งตัวมากขึ้นทำให้เกิดการสะสมของคราบพลัคนอกจากนี้ครับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยยังลดการผลิตไนตริกออกไซด์ครับซึ่งสารตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้หลอดเลือดขยายตัวครับและก็รักษาความสมดุลของการไหลเวียนของเลือดเมื่อลดการสร้างของไนตริกออกไซด์แล้วเนี่ยส่งผลทำให้หลอดเลือดตีบแคบลงครับแล้วก็ลดการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงหัวใจแล้วก็ปัจจัยต่อมาครับการสูบบุหรี่นิโคตินทำให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัวและก็เพิ่มคาร์บอกซีฮีโมโกลบินครับก็คือสารตัวนี้จะไปลดการขนส่งออกซิเจนนั่นหมายความว่าหลอดเลือดทั่วร่างกายครับจะได้รับออกซิเจนลดน้อยลงยิ่งสูบมากยิ่งสูบนานก็จะมีการเกิดโรคหัวใจเพิ่มขึ้นครับนอกจากนี้อาหารกลุ่มที่มีไขมันสูงครับเช่นเนื้อแดงติดมันเนื้อวัวเนื้อหมูส่วนท้องเบคอนเครื่องในสัตว์น้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวครับเช่นน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำมันที่มาจากสัตว์เช่นน้ำมันหมูนะครับมาการีนและก็เนยเทียมรวมถึงที่สำคัญเลยครับพวกอาหารแปรรูปเนี่ยเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นพวกไส้กรอกกุนเชียงแฮมหมูยอมีทั้งไขมันอิ่มตัวและโซเดียมสูงครับซึ่งเพิ่มความดันโลหิตสูงได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะเร่งการอักเสบของหลอดเลือดครับนอกจากนี้อาหารพวกกลุ่มฟาสต์ฟู้ดก็ต้องระวังครับเฟรนช์ฟรายไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์มักจะใช้น้ำมันซ้ำครับขนมเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับเช่นพวกเค้กคุกกี้พายที่ใช้เนยขาวและมาการีนแล้วก็บางคนจะบอกว่าอันนี้น้ำอัดลมแล้วก็เครื่องดื่มรสหวานเนี่ยปลอดภัยใช่ไหมแม้ไม่มีไขมันแต่ความหวานจากฟรุกโตสครับจะกระตุ้นตับให้สร้างไขมันที่เรียกว่า VLDL ก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคหัวใจได้เช่นกันครับข้อต่อมาคือการขาดออกกำลังกายครับอันนี้ส่งผลโดยตรงต่อการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดครับซึ่งหากขาดการออกกำลังกายนานๆครับจะทำให้ระดับ HDL หรือว่าไขมันชนิดดีเนี่ยลดลงครับซึ่งไขมันตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ในการขนส่งนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยออกจากหลอดเลือดแล้วก็ไปทำลายทิ้งที่ตับครับนอกจากนี้คนที่ไม่ออกกำลังกายนานๆเนี่ยยังมีภาวะดื้ออินซูลินครับซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดภาวะไขมันในหลอดเลือดสูงความดันโลหิตสูงแล้วก็มีภาวะอักเสบเรื้อรังครับการออกกำลังกายเนี่ยถ้าไม่ได้ทำเลยเนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้เช่นกันครับข้อต่อมาคือความเครียดเรื้อรังแล้วก็มลพิษ PM 2.5 ครับอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงได้ครับเพราะว่าความเครียดเรื้อรังเนี่ยจะกระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลแล้วก็แคทิโคลามีนครับส่งผลทำให้เกิดเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและก็ความดันโลหิตสูงได้ในระยะยาวครับส่วนมลพิษ PM 2.5 ครับอันนี้ก็มีการเก็บข้อมูลและก็งานวิจัยนะครับยอมรับแล้วว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญ เช่นกันครับ เนื่องจากฝุ่นพวกนี้ครับจะมีขนาดเล็กมาก แล้วก็เวลาเราหายใจเข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะซึมเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือดได้ครับทำให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือด ส่งผลทำให้เกิดการสะสมของคราบพลาคและก็ความผิดปกติของการทำงานของเยื่อบุหลอดเลือดครับขั้นตอนต่อมาคือเป็นการตรวจและการรักษาโรคครับคนไข้มีอาการแน่นหน้าอกแล้วเนี่ยสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยแล้วต้องทำอะไรบ้างครับซึ่งจะมีการตรวจหลายอย่างครับเป็นการ confirm นะเช่นมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มีการตรวจสมรรถภาพหัวใจครับขณะที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยเพื่อดูว่ามีเส้นเลือดหัวใจที่สงสัยว่าตีบหรือไม่นะครับหรือว่ามีการตรวจอัลตราซาวด์หัวใจ หรือที่เรียกว่า Echocardiogram ครับอันต่อมาคือการตรวจเลือดจะเป็นการตรวจสารเอนไซม์ที่เรียกว่าโทโปนิน ซึ่งในสารตัวนี้ครับปกติแล้วเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยจะไม่มีครับแต่ถ้ามีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเวลาเจาะเลือดก็จะเจอตัวนี้ครับแต่ก็ต้องดูผลเลือดตัวอื่นประกอบไปด้วยครับเพราะว่าสารโทโปนินเนี่ยในบางครั้งเนี่ยถ้าคนไข้เป็นโรคไตอยู่แล้วเนี่ยความแม่นยำของการตรวจตัวนี้ก็จะแม่นยำลดน้อยลงครับนอกจากนี้ก็จะมีการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจครับที่เรียกว่า coronary angiography นะครับก็จะสามารถเห็นได้เลยว่าตรงไหนที่ตีบหรือว่าตรงไหนที่ตันครับการรักษาก็แบ่งเป็นหลายแบบเลยครับเช่นมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการควบคุมอาหารลดไขมันออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับควบคุมน้ำหนักเลิกการสูบบุหรี่การใช้ยาเช่นยาต้านเกล็ดเลือดยาละลายลิ่มเลือดนะครับยาลดไขมันมียาอมใต้ลิ้นบรรเทาอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็มียาควบคุมความดันครับแล้วก็หัวใจหรือว่าการรักษาเฉพาะทางครับในกรณีที่เป็นมากจริงๆเนี่ยต้องมีการขยายหลอดเลือดหัวใจโดยบอลลูนครับแล้วก็ใส่ขดลวดที่เรียกว่า stent เพื่อเปิดหลอดเลือดที่ตีบเนี่ยหรืออุดตันเนี่ยให้กว้างออกครับหรือว่าในกรณีที่ไม่สามารถทำบอลลูนได้ครับในกรณีที่เส้นเลือดเนี่ยเสียหายมากจริงๆเนี่ยเราก็จะทำการผ่าตัดที่เรียกว่าบายพาสครับก็เรียกได้ง่ายว่าเป็นการสร้างทางเดินใหม่ของหลอดเลือดหัวใจครับในบางกรณีเนี่ยคนไข้เนี่ยเส้นเลือดเสียหายมากจริงๆหรือว่าตีบมากจริงๆไม่สามารถที่จะทำบอลลูนได้ก็ต้องทำการบายพาสอันนี้ปกติเราก็จะเอาเส้นเลือดนะจากบริเวณขามาทำเป็นเส้นบายพาสข้ามเส้นเลือดเก่าไปครับเดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับการทำคลิปนี้ครับค่อนข้างยาวครับแต่อยากให้ทุกคนฟังกันนะครับเพราะว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนไทยและก็คนทั่วโลกเนี่ยเสียชีวิตจากโรคหัวใจขาดเลือดข้อแรกครับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็จะประกอบไปด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นไขมันในหลอดเลือดสูงความดันโลหิตสูงเบาหวานรวมถึงการสูบบุหรี่ด้วยครับหากใครยังไม่เคยตรวจสุขภาพอันนี้แนะนำว่าให้ไปตรวจสุขภาพก่อนครับเพราะว่าโรคที่ผมบอกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่มีอาการอะไรเลยยิ่งเฉพาะผู้ชายครับอายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไปเนี่ยทุกคนก็มีโอกาสเสี่ยงจะเกิดโรคหัวใจแล้วครับหรือหากใครมีโรคความดันโลหิตสูงไขมันในหลอดเลือดสูงเบาหวานนะครับพวกนี้ก็ต้องรักษาต่อเนื่องครับข้อที่ 2 การดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยปกติแล้วก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์หนึ่งให้ได้150 นาทีร่วมกับการกินอาหารที่มีประโยชน์กินเน้นพวกผักผลไม้ผักใบเขียวนะครับผลไม้เนี่ยก็เน้นที่ไม่หวานมากจนเกินไปนะครับส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยก็พยายามลดปริมาณพวกเนื้อแดงลงครับให้กินพวกเนื้อไก่เนื้อปลาหรือบางคนเนี่ยจะไปกินโปรตีนที่ได้จากธัญพืชก็ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ผักผลไม้เนี่ยต้องกินทุกมื้อครับข้อต่อมาข้อที่3ครับอันนี้สำคัญนะหากมีอาการผิดปกติโดยเฉพาะอาการเจ็บหน้าอกตรงกลางครับมีอาการแน่นๆแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยปวดร้าวไปที่ด้านซ้ายเนี่ยกรามซ้ายหัวไหล่ซ้ายท้องแขนด้านซ้ายสะบักซ้ายเนี่ยร่วมกับมีอาการใจสั่นแล้วก็มีอาการเป็นมากขึ้นเมื่อออกแรงหรือว่ามีภาวะความเครียดเป็นมากกว่า5นาทีอันนี้ระวังเลยครับต้องเรียกรถพยาบาล669ทันทีเลยแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับในผู้สูงอายุอาการอาจจะไม่ตรงไปตรงมาเนื่องจากการรับรู้เนี่ยที่เปลี่ยนไปครับต้องสังเกตเช่นดูแลมีอาการจุกแน่นใต้ท้องบ่อยๆคายอาหารไม่ย่อยนะครับเหนื่อยง่ายผิดปกติเดินไปเดินมาเหนื่อยมากเลยนอนราบไม่ได้ครับต้องใช้หมอนหนุนหลายใบอันนี้เป็นสงสัยว่ามีอาการฉุกเฉินเช่นกันครับซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวผมก็เคยเจอเคสเหมือนกันนะครับเป็นผู้ชายอายุประมาณ70 ปีครับมาด้วยอาการจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ครับแต่อาการเหนื่อยเนี่ยบอกว่าน้อยมากแทบไม่มีอะไรเลยก็ทำงานบ้านได้ปกติครับแต่ว่ากินยาลดกรดมาแล้วเนี่ย 2-3 วันแล้วก็ไม่ดีขึ้นครับเลยมาโรงพยาบาลดีกว่าแต่สุดท้ายเคสนี้ครับตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็สงสัยว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบจริงๆนะครับแล้วก็ไปเช็คไปฉีดสีดูแล้วเนี่ยพบว่าต้องทำบอลลูนเลยครับคนนี้แต่โชคดีสุดท้ายเนี่ยกลับบ้านได้นะครับถ้ามีคนในบ้านสังเกตอาการดูแล้วเนี่ยดูเหมือนไม่ปกติเนี่ยอันนี้เพื่อความมั่นใจครับไปตรวจที่โรงพยาบาลดีกว่าแล้วข้อสุดท้ายอยากจะเน้นนะครับก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับในการคัดกรองความผิดปกติที่อาจจะมาในรูปแบบที่เป็นภัยซ่อนเร้นครับโรคบางโรคไม่แสดงอาการนะครับเช่นไขมันในเลือดสูงเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงบางคนเนี่ยไม่มีอาการเลยครับเพราะว่าเป็นมานานแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยตัวบนสูง200กว่าเลยนะแต่มาหาหมอเพราะปวดฟันนะครับเพราะว่าความดันเขาเนี่ยค่อยๆสูงไปเรื่อยๆจนร่างกายชินครับไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลยอันนี้เป็นภัยเงียบอย่างแท้จริงครับสุดท้ายคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโดยการกดไลค์กดติดตามที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งหากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครสุดท้ายก็ขอตัวเธอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ